อืม การทำแผลครับ แผลทุเรียนเราจะเฉาะออกก่อน แล้วค่อยทายา ครับ ลอกเปลือกเก่าออก ให้มันตัวนี้มันรอดโดนเขาวางยาสองตัวเลย พวกผ่านที่มาเอาชอบมาขโมยของ ทุเรียนมัน ขโมยพวกผ่านทุกคนมันหาย มันแรงปีนี้ก็แรงนี่ก็ไม่รู้จะได้กินไหม ไอ้ ก็มันแรงจัด แรงบ่อน้ำอะไรก็แห้งแล้วเพราะน้ำคลองไม่มีแล้ว อันนั้นตอนนั้นคนมาวันพุธ มามาวันพุธได้ผมอยู่วันพุธจะอยู่เดี๋ยวจะหยุดรอ เพราะเข้าใกล้ไม่ได้อันนี้มันจะกัดเรา เขาเป็นฉีดยาหรือมันเนี่ยเพลี้ยลงเยอะเพลี้ยไฟลงก็ตาย เหลือไม่กี่ต้นนี้หมดแล้ว ที่ผมติดยอดไว้ตายก็หมด ตายนะต้นใหญ่ๆที่ติดยอดกำลังสวยเพลี้ยลงหมดเลย เกือบสิบต้นเลย ต้นเท่าข้อเท้าแล้วติดยอดมัน
สวยเลย
ติดยอดไว้เมื่อปี
ต้นใหญ่ด้วย
เพลี้ยลงตายหมด มัน
ไม่เห็นที่ใครเลย
ยังเลย
ลอยหลังกูนะ
นะฮะกระเหม็นเลยนะ ตอนนั้น ตะปุดนั้นนะ วางหลุมมาหมด เออมองนั่นแหละมองมือจะตัด โอ้โห
ดับ ช้ำ เออโต๊ะ หักออกสิ
ดึงมาบอก
ก็จะไปไป ไปไปเบื่อกล้องแล้ว
เวลา
นี่นั่นเรา
คุณคูณ ยาก ทำรถเลย
ซ้ำไป นี่อะไรไหม ยับยับไปแล้วกัน
ก็ลองละมันจะไปเห็นอย่างนี้ ไม่รู้เลย
อาจจะได้ไหมแบบนี้
ครับ ซ้ำ
อะไรนิกเองเข้ามาดิ ขั้นตอนสุดท้าย ทายา อืมมันอย่าจามเลย